อู้ snö <laughs> มาครั้งนี้ snö
Oj, vad konstigt det kändes. Strange.
อืม
Ja.
โอ้ย โอ้ย <laughs> จะให้ดู วันนี้มาบ้านซัมเมอร์มีอะไรแปลกตา เฮ้ย
Coming lots of sun here.
เหรอ นี่นะคะทุกคน แทนแทนแทน <laughs> เรามองเห็นหมู่บ้านข้างบนแล้ว สวยมากเลย เนี่ยเพื่อนบ้านตัดต้นไม้ลงหมดเลยนะคะ เราก็จะตัดตรงนี้เหมือนกัน โอ้ วิวสุดยอดเลยทีนี้นะ พระอาทิตย์ รับแสงพระอาทิตย์เต็มๆเลย สวยมากค่ะ เนี่ยเพื่อนบ้านตัดต้นไม้ตรงข้าม เขาน่าจะสร้างบ้านนั่นแหละ เพราะว่าเห็นว่ามี plan เนาะ
Mamma.
จ๋า อะไรเหรอลูก
Oj, pappa.
ป๊าป๊าอยู่ในบ้านค่ะ
Titta här. Pappa ni pappa ni
อะไรนะคะ
Pappa ni pappa ni det
อืม ป๊าป๊าอยู่ในบ้านค่ะ อู้
Nej.
จันมินเห็นซูนไหมลูก ซูล
Och titta.
ทิตา โอ้ลมลมลม
Och titta.
อุ้ยกอ <laughs> หนาว หนาวไหม หนาวไหม <laughs> อุ้ย
Nej.
วันนี้ลมแรงไหม หนาวไหม
Stanna.
ฮะ อู้โบรสักเข้า <laughs> เบื้องนานผัก
Pappa, mamma,
เต็มไปด้วยหิมะค่ะ
mamma, mamma. Nej!
โอ้ย
Jag
อู้วัดตันเด้ ข้างล่างจะเป็นน้ำ ป๊าป๊าเอาหิมะออกจากพื้นบ้าน อุ้ย แปลกตามากเลยทุกคน น่ะ ข้างล่างจะเป็นน้ำ วิวดีขนาดเลย โอ้ สวยสวยสวย ข้างบนก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ บนภูเขา ข้างล่างก็หมู่บ้านเหมือนกัน นี่ก็มีสะพานแม่นเราสิได้สร้างบ้านอยู่นี่อีหลีติจัสมิน วิวดีแล้วบัดนี้ <laughs> วิวดีแล้วบัดนี้ ชอบชอบ เมื่อกี้ต้นไม้เต็มไปหมดมันก็เลยครึ้มครึ้มจักหน่อย แล้วที่นี่แสงสว่าง โอ้ สุดยอด สุดยอด อืม